หลักปรัชญามันก็คือเป็นสิ่งที่ เรียนรู้ได้ จริงๆนะแล้วก็เป็นเชิงระบบ ซึ่ง ในหลวงของเราได้นำเอามาให้คนไทยเราทำเนี่ยเราปฏิบัติเนี่ยเพื่อความอยู่รอดของคนไทย และอยู่รอดอย่างมั่นคงยั่งยืน เป็น สิ่งที่ ทำให้ ประเทศไทยเราอยู่ได้ซึ่งประเทศอื่นเขาไม่มี และประเทศต่างๆ150 กว่าประเทศก็นำหลักปรัชญาขององค์ในหลวงเราไปพัฒนาประเทศของเขา เราล่ะเป็นเจ้าของแท้ๆที่พระองค์พระราชทาน เราจะต้อง อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืนได้สำหรับ คนไทยหรือประเทศไทยเราทุกคนครับ